ใช่ ยาอะไรอ่ะ มันมีหลายอย่างครับ มี
อ๋อ
มีกอยอด้วย ครับ
อ๋อ
มีกอยอแล้วก็ พลาสเตอร์ยา
แก้อะไรอ่ะ
พลาสเตอร์ยาไงครับ
อ๋อมันเลยแต่แต่
พลาสเตอร์ปิดแผล อันนี้กอยอครับ อันนี้พวก ยาหอมครับ
ยอมยอม
ครับตาใช้เป็นนะ
ครับครับครับเป็น
ก็ยาสระผมเอ้ยไม่ใช่ ยาพารา
อะไรเอออะไร
ครับ
อะไรต้องการ
อันนี้ยาสระผม ยาสระผมครับ
ไม่ยังกับผม
อันนี้เป็นยาลดกรด ยาลดกรดในกระเพาะแบบ ปวดท้องอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อผมน้อง
ไม่เหมือนกัน อันนี้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ แต่ว่า มันต้อง ฉีกตรงนี้ก่อนนะครับ ฉีกตรงนี้ก่อนแล้วก็พวกนี้
อ๋อ
แอลกอฮอล์ ครับ
ครับ โอ้ย มันคล้ายๆกับอะไรก็ย่อนี่
ไม่ใช่ครับแอลกอฮอล์แบบว่าล้างมืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้กอยคนละอย่างกันนะครับ
ไอ้เออมือ เราอย่างนี้
ครับ อันนี้ยาลดกรดตาตารู้จักนะ
ครับ
ลดกรดแบบว่าปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ลืมไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลืม
ครับไม่ลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ครับครับ นี่ก็กอยอนี่ก็พลาสเตอร์ยานะ
ไม่ลืม ไม่เออ ครับครับครับ
ครับ นี่ก็ยาสระผม
เดี๋ยวผม
นี่ก็ยาลดยาหอม
เดี๋ยว
ครับ ครับ
ว่า
ไปไปแล้วครับ ครับ วันนี้ไม่นอนเหรอครับ
ไม่นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ <laughs> ทำไมครับ
ตอนตื่นมาก็นอนไม่หลับแล้ว
อ๋อ อ๋อนอนแต่หัวค่ำนะครับ
หัวค่ำนอนหน่อยนึงแล้วก็ มานอนดึกเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้ปิดหมดละ หลับ
อ๋อนี่เสียงดังเหรอครับนอนไม่หลับ
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้อยู่บ้านเนี่ย
อ๋ออ๋อร้านกาแฟร้านอะไรครับ
ร้านร้านเออเนี่ยผมนอนมาร้านแต่
อ๋อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวแล้วเพื่อนไม่มาหาบ้างเหรอครับ
นี่
มี
มาตลอดมาขอตังค์
มาขอตังค์ตามมีตังค์เหรอ
ไม่มี มีก็ให้ไม่มีก็ไม่ให้
อ๋อ ให้ทีเท่าไหร่ครับ
ก็ ห้าสิบบ้างร้อยหรือบ้าง
อ๋อที่
ไปเลย
ที่ผมให้ตาไว้อะนะ
ครับครับ
อ๋อ โอเคผมไปแล้วครับตา
ครับครับ
เออครับสุขภาพแข็งแรงครับผมครับ ครับ
ขอโชคดีนะ
ครับผมครับผมครับ ผมผมเอายามาแจกพี่
อะไรนะครับ
ผมเอายามาแจก
ครับ
โอ้โดน เชือก
ที่วิภาที่ออกมานั่ง ที่ผมโดนไอ้สอตรง ขาผมหักสองข้างผมรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพลนะ เพื่อนนุ่งกันหนาวที่ผมเก็บกระดาษอยู่ซอยนี่ที่ติดที่ติดเลยนะ
อ๋อ เออผมเคยแจกเสื้อกันหนาวแต่จำพี่ไม่ได้
ใช่ไหม
จำพี่ไม่ได้จำพี่ไม่ได้
นี่ไว้หน่อยแต่เขาก็คือผมไม่มีเงินผมไม่ได้ทำงานเดือนนึงเลยเนี่ยผมรักษาตัว โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยนัดสามสิบเลยเนี่ย
อ๋อรักษาฟรีเหรอ
ผมใช้สิทธิ์ไอ้อะไรนะโรงพยาบาลภูมิพล เพราะเมื่อก่อนผมเป็นทหารเหมือนกัน
อ๋อ พี่ พี่เอาเอายามาให้ครับยามาแจก ครับ
ยาเลย
มันมันมีหลายอย่างครับมี
ครับผมโอ้สุดยอด
<laughs> ครับ
ให้ทาได้กินได้
ก็มีที่เกาหนวดด้วยครับ <laughs> ครับแล้วก็พาราพารา
โอ้
ยาพารา
หลายอย่างครับ
กอยอ ครับพลาสเตอร์ยา
โอ้โห
ครับ
ผมคิดเลยครับ
<laughs> เอ่อยายายาสระผม
ขอ ขอบพระคุณอย่างสูง
อ่าสเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้มันต้องลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะครับ
ดีพอดี
รูรูมันอยู่ตรงเนี้ยรูมันอยู่ตรงเนี้ยครับ
ดีตรงตังหายากเลยตอนนี้
เนี่ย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 ครับ ลอกตรงนี้ออกแล้วก็
โอ้ครับผม
ลอกตรงนี้ออกแล้วก็กดเนี่ย มันก็ออก้
โอ
ครับ แอลกอฮอล์ อ๋อ
ทำงานเหรอครับ
อะไรครับ
ไปทำงาน
วันนี้หยุดครับ <laughs> เอ่ออันนี้อะไรเนี่ย
เออ
ยาดม
เหนื่อยอย่างนั้น
ยาหม่องหรือเปล่ายาหม่อง อ๋อยาดมน้ำ
ครับผม
ยาหม่องน้ำมั้งครับเนี่ย
ครับ
ทาแก้เคล็ดขัดยอกปวดตาม ปวดบวมแมลงสัตว์กัดต่อยอ๋อยาหม่องน้ำ
ครับผม
หอมนะครับลองดู
อืม ก็ใช่
<laughs> อ่าดีเลย
หลายอย่างครับ
อันนี้ยาลดกรดเนี่ยยาลดกรดในกระเพาะเนี่ย
เดี๋ยว ครับผม
ยาปวดท้องอะครับ
เนี่ยได้ฮะ
อันนี้อันนี้ไว้ใช้ได้เลยเหรอ
เออ
ปวดท้องบ่อยเหรอ
แค่ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยอ๋อดี
อ่าใช่ใช่ใช่ ลดกรด
บ่อย
นอนไม่หลับเหรอครับผม นอนหลับไหมครับ
น้อย ไม่ค่อยรับ
นอนตั้งแต่กี่โมงแล้วครับ
นอน ดึกแล้วนอนมาลาดเขา ช่วย
แล้วตอนเช้าทำอะไรอะครับ
ทำอะไร เดินไปเดินมาดู
อ่าแล้วแล้วเวลาหิวอ่ะหิวอ่ะ
หิวพอจะ
แล้วไปขอข้าวที่ไหนกินบ้างครับ
บางทีเขาก็ให้
ใครให้ครับ
ขอเขาก็ให้คนพระมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
แล้วแต่ท่านให้เอา
อ๋อแล้ว
ไปช่วยกันยกของยกอะไรเช่น
แถวนี้เหรอครับ อ๋อช่วยเขายกของ
แต่ท่านเดินมาบิณฑบาตว่าอะไรนะ
อ๋อพระพระวัดไหนครับแถวนี้มีวัดด้วยเหรอครับ
พระหลวงตาตรงเนี้ยตรง โรงพักเนี่ย
อ๋อ
โหโยธินเลยที่ท่านกางเต็นท์ เต็นท์ไว้ไม่มีใช่วัดหรอก
พระธุดงค์เหรอครับ
นั่นแหละ
มีพระธุดงค์ด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่เชิงพระธุดงค์เขาเรียก พระครูเนี่ย
อืม
เรียกท่านหลวงตาหลวงตา
พระครูแล้วแล้วเขาไม่อยู่วัดเหรอครับ
ไม่มีวัด
อ๋อ
สร้าง เต็นท์ขึ้นมาเองพระมาอยู่หลายองค์
เหรอครับ อยู่ตรงไหนครับ
เลยสอนอพหลไปหน่อย
ครับอยู่หลายองค์ด้วยเหรอครับ
หลายองค์ มาอยู่
อ๋อ
เหมือนกับพระ ธุดงค์แต่ไม่ใช่มีวัดหรอก
อ๋อ
เขาเคยมารื้อทีกรมศาสนา
เนาะ
แต่ท่านทำใหม่ได้ยอดเส้นท่านเด่นเก่ง
เอ้า <laughs>
มหา
โอ
ท่านม้หาเยี่ยมตางแต่แต่ท่านมหา
โอ้แล้วผมไม่รบกวนแล้วครับ <laughs> รบกวนแล้วอ๋อ
ท่านก็ ดีกับผมมาก มีอะไรให้กินข้าวเช้า
เหรอครับ อ๋อเช้าเช้าอ๋อนี่ใช่ไหมครับ แกง
อะไรไม่นี้เขา
ใช่ใช่ใช่แกงของพระไหมครับ
นั่นแหละพระมั่งคนมั่งเสียมั่งไหม
อ๋อเขาให้เหรอมีคนเอามาวางไว้เหรอ นี่นอนกับใครครับผมเห็นมันเหมือนมีสองคนนะครับเนี่ย
มีคนเดียวครับ
แล้วก็ผมเป่าผู้หญิงด้วย
เพราะ เจ้าของบ้านเขาอนุญาตให้ผมอยู่ผมเอาเลย
อ๋อ
เพราะถ้าอยู่กันเดี๋ยวไม่ยึดหมด
เขาขายอะไรครับ
เทศกิจยึดขอเจ้าของบ้านท่านอยู่ข้างห้าง ก็พวกพวกคุณเลื้อยเนี่ย ฉันไม่พูดมากฉันไม่พูดมากนะ
หลายอ๋อหลายห้องเลยเหรอครับเนี่ย หลายห้องเลยเหรอครับ
เนี่ยเขา
อ๋อ
ให้ผมนอนอยู่ในหน้าบ้าน
อ๋อนอนเฝ้านอนเฝ้า แล้วแล้วนั่นใครครับนอนอยู่
พวกใครไม่มีกันเลยก็ไปเรื่อยของมัน
อ๋อคนไร้บ้าน
ย้ายทองได้ย้ายธนาคาร
อ๋อเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วครับ
ครับผมขอบพระคุณมากว่าผมยังแย่
<laughs> ครับครับ ครับ ไว้ใช้ได้ผมว่ามันผมว่าต้องได้ใช้แน่นะแน่นอนแหละผมว่า
ยิ่งไม่มีจุ้งมีตังค์เลยแย่ไป
อ๋อ เออ
สมัยนี้ของคนนี้ลำบากเขาก็แย่กัน
เดี๋ยวไปผมไปก่อนนะครับ
ครับครับขอให้เจ้า
ครับครับครับ ครับผม พี่ ครับ ที่เอายามาแจกครับ ยายา ไอ้ไอ้นี่เป็นพาราแก้ปวดแก้ปวดนะ แล้วก็ไอ้พลาสเตอร์ยา ก็อันนี้ยายากันยุงครับ ยากันยุง ครับ พี่ไม่งงนะ ไม่งงนะ ไม่ไม่งงนะครับ อ่ะให้ผมให้ตังค์ไว้ยี่สิบ แขนแขนแขนเป็นอะไรอะครับ แขนเป็นอะไรครับ
เออ
ข้อมือเป็นอะไรครับอ๋อไม่ได้เป็นไร มาแล้วนะ ตา ตา เอายามาแจกครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับ ไอ้
ยาอะไรครับโหยา
ครับ
โอ้ผมกินอยู่ยานี่ แก้โรคปวด
แก้ปวดแก้ปวดครับ
เออปวดข้อเนี่ยผมกินอยู่
อ่าได้ได้
อืม
ได้ ก็มียานวด
ครับยานวดครับ
ก็ อันนี้น่าจะเป็นยาหม่องครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ พลาสเตอร์ยา
ครับโอ้
พลาสเตอร์ยา
เออผมเคย
อันนี้นะ
ผมเคยซื้อกินอยู่
อ๋อเหรอครับอันนี้เหรอครับ
เออเออเนี่ย
ดีนะครับตัวนี้
ดี
อันนี้ยายุงครับ
โอ้ยากันอยู่ครับขอบคุณครับ
ครับ
สาธุครับผม
ตาจะไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนแล้วครับอยู่นี่
นอนนี่ประจำ
ครับนอนประจำ ขอบคุณครับสาธุครับ
ครับผมครับผมไปแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่เอายามาแจกครับ ไอ้นี่ยาแก้ปวดครับแล้วก็พลาสเตอร์ยาแล้วก็อันนี้ยาเหลือง พวกพวกแก้ปวดหัวอะไรได้หมด